สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่วงช่างเบียร์เคลียร์ข้อสงสัยนะครับ วันนี้เราจะมาดู อีกหนึ่งเคสนะครับ เป็น Isuzu D-Max รถคอกครับผมตัวนี้เป็น U2 ครับมาล้างอุด EGR ที่ร้านนะครับผมนี่เรา ID เราถอดออกไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเค คันนี้ก็จะวิ่งมา 380,000 กว่าโลนะครับ นี่อันนี้ก็อุดไปเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่สายน้ำวนให้ด้วย
น้ำวนตรงไหนครับ
สายน้ำวนอยู่ตรงนี้ นะครับใส่สายน้ำวนใช้เข็มขัดล็อกอย่างแน่นหนาครับ เพื่อการใช้งานที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ ถือว่า <laughs> หนาพอสมควรนะครับ หนาเป็น 5 มิลได้เลยนะครับเนี่ยครับ ข้างในนี่ไม่ต้องบรรยายครับ เยอะจัด
มันมีผลยังไงบ้างครับไอ้พวกเขม่าพวกนี้
ก็มาเอาพวกนี้ก็คือว่าเหมือนกับเราหายใจเข้าไปแล้วเอาฝุ่นเข้าไปมากๆครับ จะทำให้เครื่องยนต์และห้องเผาไหม้เนี่ยมันสกปรก อาจจะมีผลต่อพวกชุดวาล์วพวกลูกสูบอะไรพวกนี้ครับ เป็นที่อากาศมันไม่สะอาดนะครับ แล้วรถก็จะกินน้ำมันแล้วก็จะอืดขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับ ID ก็สำคัญนะครับ ก็จะมีล้างปีกผีเสื้อ ครับปีกผีเสื้อก็สำคัญ เป็นเหมือนกันนะครับ ปีกผีเสื้อแล้วก็ล้างชุดระบบมอเตอร์ EGR ให้ ก็จะมีล้างท่อ ID นะครับ ล้างภายในแล้วก็ล้างภายนอกให้สะอาดหมดจดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ออกไปเลยครับ
ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้แล้วครับ ตัดระบบ 100% ครับผมตัวนี้อยู่ 2,500 พร้อมอุดครับ
พร้อมอุดพร้อมใส่น้ำวนด้วยเหรอ
ใช่ สายน้ำวนจะแยกต่างหากครับใช่ครับ
ต่างหากใช่ไหม
ต้องถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะเอาสายน้ำวนหรือเปล่า ก็จะมี
ใส่น้ำวนก็เพิ่มอีก250 บาทเนาะ
ใช่ครับผม สายน้ำวนไม่แพงครับ ถูกครับ ถ้ามีอะไรก็เข้ามาที่ร้านได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีครับผม โอเคครับสวัสดีครับ